สวัสดีค่ะวันนี้วันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้าพบกับอูซางบอยมหาสารคามจ้าวันนี้กำลังจะลากพวงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่บ้านคำโพนจ้าตำบลคำโพนอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญจ้าลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดียวบ่ดำค่ะสเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้ายาวที่สามเมตรค่ะสูงที่เมตรหนึ่งเล่าบนถอดได้จ้าอ่าเปิดได้สามด้านค่ะลูกค้าเพิ่นให้เพิ่มเล่าด้านบนแบบนี้ให้ค่ะคันนี้ช่วงล่างจะใส่เป็น อ่าขอเป็นของเข้านิสสันบิ๊กเอ็มจ้าจะใส่เหล็กล่างน้ำหนาซี่เสริมด้วยล่างน้ำหนาสามเป็นโตเซนซี่ให้ค่ะส่วนกระทะก็จะเป็นกระทะไม้ขอบสิบห้าค่ะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะสภาพสามารถใส่ได้อีกโดนอยู่จ้า ค่ะเป็นสร้างเป็นด้านนอกสีส้มค่ะด้านในเป็นสีเขียว ของอูซางบอย ราคาตอนนี้ค่ะเป็นรุ่นบดำขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทจ้าจะเป็นจะมีบันไดสองขางมีหมวกด้านบนมีกล่องเครื่องมือให้แบบนี้เลยจ้าอ่ากล่องเครื่องมือก็จะมีทีล็อกค่ะส่วนข้อลากของซางบอยก็จะซับข้อให้แบบนี้ทุกๆขั้นเลยนะคะ เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปของอูซางบอยมหาสารคามอยู่ อ่าถ้าเป็นลูกค้าภาคกลางที่ฟังภาษาอีสานบ่ค่อยออกอะสามารถโทรเข้ามาสอบถามซางบอยได้จ้าศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่งจ้าเดี๋ยวเราไปชมคลิปตอนไปฮอดบ้านลูกค้าดีกว่าค่ะขอบคุณค่ะ อูซางบอยมหาสารคามจ้าตอนนี้ลากพวงรถไถมาส่งลูกค้าถึงบ้านจ้าลูกค้าอยู่บ้านคำโพนตำบลคำโพนอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญจ้าลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นหล่อเดียวบ่ดำจ้า ลูกค้าเพิ่นเอามาใส่กับรถไถยี่ห้อคูโบต้าขนาดสี่สิบแรงม้าจ้า เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปอยู่อยากได้ไว้ใส่สักคันกะให้โทรมาสอบถามซางบอยจ้าเบอร์โทรซางบอยศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่งจ้า ถ้ารุ่นบ่ดำอะค่ะมันจะหนักกว่ารุ่นดำเพราะว่าน้ำหนักมันจะมาอยู่ตรงข้างหน้าหลายกว่าค่ะคันนี้ใส่ได้อยู่ที่สามตันถึงสี่ตันต่อเที่ยวจ้าของอูซางบอยก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้ค่ะจะมีบันไดสองข้างมีหมวกด้านบนมีกล่องเครื่องมือให้ลูกค้าไว้ทุกคันค่ะคันนี้จะช่วงล่างจะใส่เป็นของเข้าบิ๊กเอ็มจ้ะกระทะไม้ขอบสิบห้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์ถ้าลูกค้าคนใดอยากได้เป็นยางบรรทุกก็ให้แจ้งซางบอยได้ค่ะ ซางจะใส่มาให้เลย ของช่างบอยทุกรุ่นทุกคันจะเปิดได้สามด้านค่ะ ราวบนถอดได้แต่หลังๆมาช่างจะมีน็อตแบบนี้ไว้ให้ทุกคันค่ะ เพื่อกันมันเสียงดัง ประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าอยากได้สีใดสามารถสั่งได้ค่ะ เดี๋ยวช่างบอยบอกวิธีการใช้งานลูกค้าค่ะ ราวบนจะมีน็อตไว้ให้ทุกคันค่ะ หลังๆแต่รุ่นก่อนๆบ่มีค่ะ กันเสียงดังกันมันหลุด ช่างกะจะพัฒนาออกแบบให้มันดีอะค่ะ
ยางนี่ยางธรรมดาเนี่ยยางนั้น ยางธรรมดาครับ
ถ้าเกิดอยากใส่เป็นยางบรรทุกก็ได้ค่ะ จะใส่ไปจักหน่อยก่อน ใส่ยางบรรทุกได้เลยค่ะ กระทะไหม
ครับเวลาใช้ก็ ง่ายๆเลยครับ เลยถอดออกเลย จะเปิดได้หมด
คันนี้จะพิเศษมี เล่าข้างหลังให้พอมันไหมล่ะ ปกติรุ่นนี้จะบ่มีต้องสั่งเพิ่ม
เนี่ยครับ
ต้องสั่งเพิ่มช่างจะเฮ็ดให้
ต้อง ยับ ต้องเพิ่มสองเรือครับ
ของช่างบอยจะแบบนี้นะคะ เปิดได้ อันนี้รุ่นบ่ดำฝาท้ายจะเปิดลงล่างแบบนี้ค่ะ อันนี้พิเศษสั่งเพิ่มเล่าด้านท้ายค่ะ เอฟ ซี คนใดอยากได้กะให้โทรเข้ามาสอบถามช่างบอยจ้า เบอร์โทรช่างปักไว้ด้านล่างค่ะใต้คลิปวิดีโอ เดี๋ยวส่งคันนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นรุ่นดำมือล้อเดียวค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถอดได้เบิดคันเลย ใช้งานง่ายๆ ของช่างบอยจะพิเศษก็ อูอื่นๆก็คือว่าช่างเพิ่นจะ เน้นให้ข้อลากค่ะให้มันเสมอ กับตัวหางรถไถลูกค้าค่ะ น้ำหนักมันจะบ่ได้เป็นกดตรงข้อค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นดำมือมันก็จะดำได้ง่ายค่ะ ของรุ่นดำมือช่างจะออกแบบเป็นอย่างดีค่ะ ได้เส้นเติร์ดค่ะ ช่างเทสมาหลายขั้นแล้วค่ะ ดำได้ง่ายๆบ่หนักจ้ะ ถ้าลูกค้าคนใดที่สั่งเป็นรุ่นดำมือช่างเพิ่นจะมีคลิปวิดีโอรีวิวจากลูกค้าส่งไปให้ทุกคนค่ะ การใช้งาน ช่างของอู่ช่างบอยจะรับประกันช่วงล่างค่ะ ทุกคันเลยโครงสร้าง ถ้ามีปัญหาหยังกะให้โทรเข้ามาสอบถามช่างได้ แต่ส่วนใหญ่ที่ส่งมาร้อยยี่สิบคันรวมคันนี้บ่มีลูกค้าโทรมาเรื่องช่วงล่างค่ะ เดี๋ยวคันหน้าเราไปเจอกันอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ